เออ วันนี้ก็เรียกรถอะไรเนี่ย ตุ๊กตุ๊กใช่ไหม รถตุ๊กตุ๊กนะครับ เที่ยวเมืองสาเกตนครนะตากลม
หนักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ไม่รู้อ่ะ
ตากลมไปเที่ยวเมืองสาเกตนคร โดยมีครูสอนเป็นโชเฟอร์ ครูสอนเป็นโชเฟอร์ ไปดูว่า สงกรานต์เมืองสาเกตนคร สงกรานต์เมืองสาเกตนครจะเป็นยังไง
พญานาคหัวเลยลูกวัวออกไป
สวนไหน
สนามบิน
สนามบินเหรอ
พญานาคอะไร วัดชัยวัดน้ำวัดชัย
เดี๋ยวบินไปแล้วสวน
ศาลาวรรณศิลป์
มันมีอะไรมันน่าจะเป็นว่าศาลา
ศาลาเฉย เคยไปกินอะไรแถวนี้อยู่นะ มากับใครวะมากับแม่ติ๊ก
ราคาเท่าไหร่100 กว่า
พอจะวันที่ถูก 120 ไอ้ตรงที่อะเอาไว้ดึงอ่ะเวลาจะปั๊มน้ำมันก็อ่อนอ่อนอ่อนแอดแล้วเหมือนมันจะพัง
เอาปวด
รถมันเขย่า มาที่นี่
กิน โอ้ my god โคตรใหญ่
เขาเปิดตอนเย็นน้ำตอนเช้ายังไม่เปิด
ผู้ชมครับวันนี้จะพามาชมบรรยากาศงานสงกรานต์
มอบรางวัลนะครับ การประกวดผู้สูงอายุสุขภาพดีนะครับ
ที่สาเกตนคร
ประจำปี
<laughs> เมืองร้อยเอ็ดนะครับ
2568 นะครับ
ซึ่งขณะนี้
มอบรางวัลนะครับ
กำลังจะมีพิธีรดน้ำพอดี เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชมบรรยากาศในงานครับ
เรียนเชิญครับ
ได้แก่ชุมชนวัดนะครับ วัดไหนครับ วัดไหน วัดนะครับ วัดป่าเรไรนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับวัดป่าเรไรด้วยครับ
นางสุภลักษณ์นะครับ แดงอินทวัฒน์นะครับ ขอเชิญนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ
ขอเรียนเชิญครับหมายเลข 15 ครับ
หมายเลข 15นะครับ ได้รับรางวัลขวัญใจประชาชนนะครับ
นี้กำลังมีการมอบรางวัล
ได้รับเงินสดมูลค่า 1,500 บาท พร้อมโล่รางวัลและสายสะพายนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม กับรางวัลขวัญใจประชาชน
ขวัญใจประชาชนนะครับชุมชนวัดป่าเรไรนะครับ
ครับผม ครับผม รางวัลต่อไปเลยครับคุณบิวครับ
รางวัลอะไรดีครับ ต่อไปนะครับรางวัล รองชนะเลิศนะครับอันดับ2นะครับ ได้แก่ชุมชนศรีอุดมครับ
ขอแสดงความยินดีกับชุมชนศรีอุดมด้วยครับ
นางนิสรพงษ์สุวรรณนะครับจากชุมชนศรีอุดมนะครับ
ถูกใจกันไหมครับ สวยมากความสามารถครับแล้วก็สุขภาพดีครับ
ใช่ครับ ได้แก่ชุมชนไหนครับ ชุมชนไหนครับ
ชุมชนไหนดีครับ
2568 นะครับได้แก่ ชุมชนจันเกษมนะครับนางมนทินโพโสรีนะครับ
ขอแส ดงความยินดีด้วยนะครับ
หมายเลข 18นะครับหมายเลข18
กับชุมชนจันเกษมครับวันนี้ นอกจากความสวยแล้วมีความสุขภาพดีนะครับจิตใจดีครับในวันนี้
มีความสามารถเยอะมากเลยนะครับขอยินดีด้วยนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับประกวดผู้สูงอายุประจำปี 2568 นะครับได้แก่ชุมชนจันเกษมนะครับนางบุญพิงโพโสรีนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้รับเงินสดนะครับมูลค่า 3,000 บาทพร้อมโล่รางวัลและสายสะพายนะครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ
ทั้งสวยทั้งเก่งมากความสามารถและก็ยังสุขภาพดีอีกนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับบันทึกภาพพร้อมกันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวร่วมกันถ่ายภาพด้วยนะครับวันนี้
สำหรับท่านใดที่ไม่ได้รับรางวัลข้างต้นนะครับจะได้รับเงินสดท่านละ 1,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรนะครับ ที่กองอำนวยการนะครับติดต่อได้ที่กองคลังนะครับ ขอเชิญทุกชุมชนเลยนะครับ ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ เรามาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันนะครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ไปครองนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
จะได้รับเงินสดมูลค่า 6,000 บาทพร้อมโล่รางวัลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนชุมชนนะครับ ขึ้นรับมอบนะครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับให้ตากล้องหลักด้วยให้ช่างภาพหลัก กล้องหลักสีชมพูนะครับเสื้อสีชมพูนะครับ
ได้แก่ชุมชนวัดบึงครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญตัวแทนชุมชนนะครับ รับมอบรางวัลนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับกับชุมชนวัดบึงนะครับ
ชุมชนวัดบึงนะครับ อยู่ไหนเนาะ มาเป็นทีมนะครับ วันนี้เสื้อทีมสวยมากเลยนะครับ
วันนี้มาเป็นทีมกันนะครับ โอเคมองกล้องหลักนะครับ
อาหารสารประจำปี 2568 ได้แก่ชุมชนหนองย่ามาครับ
ขอแสดงความยินดีกับชุมชนหนองย่ามาอีกครั้งหนึ่งครับ
ชุมชนหนองย่ามานะคะ สำหรับรางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินสดมูลค่า 8,000 บาทพร้อมโล่รางวัลนะครับ ขอแสดงความดีกับชุมชนหนองย่ามาด้วยนะครับ
เรียนเชิญครับ <laughs> ทางนี้ครับโอเค มองกล้องนะครับยิ้มนะครับ
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดทุกท่านครับ วันนี้ เป็นช่วงที่ไม่เหมือนปกติของทุกปีของเทศกาลสงกรานต์เรานะครับ เนื่องจาก เป็นช่วงที่อยู่ในห่วงระยะเวลาการเลือกตั้ง ดังนั้น ผมปลัดเทศบาลจึงต้องปฏิบัติหน้าที่นายกตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ วันนี้ท่านสจ.พีรพงษ์จุรีมาศ
รูปตรงกับชื่อจังหวัดเราเลยนะครับคุณหมอ
ใช่แล้วล่ะครับคุณบิวครับแล้วก็ตามมาด้วยกิจกรรมการประกวดผู้สูงอายุนะครับแล้วก็การประกวดอาหารอีสานนะครับพอบ่ายมานะครับเวลา 15 นาฬิกานะครับก็จะเป็นการ ชมขบวนนะครับพิธีเปิดสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์นะครับก็จะแห่รอบเมืองร้อยเอ็ดของเรานั่นนะครับแล้วก็ในช่วงเย็นนะครับก็จะมีการแสดงดนตรีสดก็มีการแสดงซึ่งกิจกรรมนะครับสงกรานต์ของเรานะครับปัจจุบันนะครับก็สามารถ ไปชมไปเที่ยวกันได้เลยนะครับ
วันนี้
ครับ
ครับท่านได้ชม
ที่ มาร่วมสนุกนะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ครับผม
ภาพบรรยากาศ งานสงกรานต์ที่สาเกตนครผ่านไปนะครับ
สำหรับชุมชนไหนนะครับที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะครับ
รู้สึกว่ากิจกรรมที่นี่
เรามี
ดูทุกคนมีความ
เป็นสนับสนุนใช่ไหมครับ
สุขมีความเจริญรุ่งเรืองด้านจิตใจ
สำหรับเงินสนับสนุน รับรางวัลนะครับ ผู้สูงอายุนะครับจะเป็นเงินสดมูลค่า 1,000 บาทนะครับ
นะเมื่อสักครู่นี้เป็นวิธีการมอบ
รับได้ที่เต็นท์อำนวยการด้านซ้ายมือนะครับ
รางวัลกับ ผู้สูงอายุนะครับ
ใช่ครับผม
นะ แล้ว ตอนท้ายก็มีการ
เย็นชุ่มฉ่ำทั่วล่า
รดน้ำดำหัวกับผู้สูงอายุนะครับ
ร้อยเอ็ดของเราเลย
ครับนี่เป็นงานที่เป็นสิริมงคล ที่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดในเขตเทศบาลจัดกิจกรรมนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่
สำหรับการติดตามนะครับสามารถรับชมได้ทาง
ดีมากทีเดียวนะ ซึ่ง
ประชาสัมพันธ์นะครับวัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
นานๆทีจะได้มา ร่วมบันทึกภาพเพื่อบอกกล่าวไปยัง
สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็จะมีภาพถ่ายผู้สูงวัยนะครับ
ญาติสนิทมิตรสหายชาวโลกออนไลน์นะครับ
ตั้งกล้องนะครับถ้าใครเดินผ่านตั้งกล้องนะครับยิ้มให้นะครับคุณต่อยิ้มให้เลยนะครับ
ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่มาติดตามชมเพจ
ใช่แล้วนะครับสามารถรับชมภาพบรรยากาศนะครับของกิจกรรมในวันนี้นะครับผ่านทาง
จากสวนที่นำมา ตีแผ่
เพจ Facebook นะครับประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ข่าวสารดีๆของชุมชนของสังคมซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณี
ซึ่งนะครับก็จะมีการ
นะสงกรานต์ถือเป็นปีใหม่ที่
ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จะมีการบันทึกภาพนะครับก็สามารถ
ชาวไทยเรา ปฏิบัติกันอย่างนี้มาทุกปีนะครับ
รอชมได้เลยนะครับต้องบอกว่ารอชมได้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นประเพณีอันเก่าแก่ตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ตามชมสวนนะครับ
ซึ่งด้านหลังของเรานะครับก็
ติดตามชมสารจากสวนวันนี้
เตรียมแล้วนะฮะ
มีกรองแล้วนะครับมีกรองแล้วนะครับ
ขอขอบคุณครับ
เตรียมแสดงดนตรีแล้วนะฮะ
แสดงดนตรีนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ